ในหลวงรัชกาลที่เก้าเอาส่วนที่สูงสุดของพระเจ้าแผ่นดินไปสัมผัสส่วนที่ต่ำสุดของสามัญชนที่พระองค์นี่พ่อแม่ ในชีวิตของในหลวงรัชกาลที่เก้าไม่ได้สุขสบายเหมือนที่เราคิดเลยครับเกิดมาได้ขวบกว่าๆนะครับก็กำพร้าพ่อนะครับพ่อของรัชกาลที่เก้าคือสมเด็จพระมิตราธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกบิดาแห่งวงการแพทย์ไทยพระองค์เรียนจบแพทย์แล้วไปช่วยงานที่โรงพยาบาลแมคคอร์มิคที่เชียงใหม่ขยันเหมือนรัชกาลที่เก้า สามสิบเจ็ดปีสวรรคต ในหลวงเกิดมาได้ขวบกว่าๆพ่อสวรรคต สิบแปดปีรัชกาลที่เก้าต้องมาเสียพี่ชายไปคือรัชกาลที่แปด สิบเก้าปีพระองค์ไปศึกษาต่อต่างประเทศพวกเราทราบไหมครับว่าพระองค์ไปเกิดอุบัติเหตุที่ต่างประเทศจนทำให้พระองค์ต้องเสียพระเนตรข้างขวาไปรัชกาลที่เก้าทำงานด้วยตาข้างเดียวมาเจ็ดสิบปีนะครับกลับมาเมืองไทยทราบข่าวเป็นโรคคอพอกกันมากที่อำเภอเชียงใหม่อำเภอเสมิงแล้วไม่ยอมกินยาป้อนข้าวป้อนน้ำป้อนยา สิ่งที่พระองค์ได้รับกลับมาใกล้ชิดราษฎรและไปติดโรคไมโครพลาสมาทำให้พระองค์เป็นโรคหัวใจมาตลอดพระชนชีพของพระองค์แต่พระองค์ไม่พูดเรื่องนี้ไปเกรงว่าชาวบ้านเขาจะเสียใจ นะต่อมาในหลวงรัชกาลที่เก้าต้องมาเสียแม่ตอนเสียสมเด็จย่าในหลวงเสียพระไตรมาสร้องไห้เลยต่อมายังต้องมาเสียพี่สาวคือสมเด็จพระพี่นาง งานถวายพระเพลิงศพสมเด็จพระพี่นางรถพระที่นั่งจอดสิบห้านาทีรัชกาลที่เก้าไม่ลงมาจากรถไม่มีใครรู้เบื้องหลังเพราะอะไรครับลุกไม่ขึ้นนะครับแต่ฝืนพระองค์ลุกขึ้นมาไม่ถือไม้เท้าไม่ใครประคองพระองค์ไม่เคยแสดงความอ่อนแอคนไทยเลยแล้วคนไทยที่เราบอกเรารักในหลวงเรารักในหลวงสิ่งนี้หรือเปล่าที่เราบอกเรารักพระองค์แล้วเรามอบให้กับพระองค์ลองดูครับ
ในวันที่ ยี่สิบห้าถึงเก้านะคะ
ดูนะครับเดินยกเท้าไม่ขึ้นนะครับความป่ายกไม่ขึ้นนะครับเดินตอกแตกตอกแตกตอกแตก
ที่ทรงพระราชดำเนินจากราช ไทยในการเสด็จมาส่งร่วมงาน
ถ้าเรามี
ในพระราชพิธีฉลองสิริราชสมบัติครบหกสิบปีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวใน
พ่อเราคนหนึ่งพ่อเราอายุแปดสิบเก้าปี พ่อกำพร้าพ่อมาแต่เด็ก
วาระสำคัญในปีนี้ด้วยนะคะ
พ่อ ต้องมาเสียแม่ไป
ทั้งนี้พระนกและพระแทนพระองค์จาก ยี่สิบห้าประเทศ
พ่อเราเสียพี่สาวไป
จะมีบางประเทศที่ยังไม่เคยเสด็จพระราชดำเนินมาเยือนประเทศไทยเลย
พ่อกำพร้า เสียพี่ชาย
และบางประเทศก็มีความคุ้นเคยเสด็จพระราชดำเนินเยือนหลายต่อหลายครั้งนะคะ
แล้วพ่อเราเป็นโรคหัวใจ
ก็จะได้
พ่อเราก็ตาพิการไปสักข้างนึงแล้ว
รู้จักและเข้าใจความเป็นไทยอย่างลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นหลังจากที่ได้เสด็จพระราชดำเนินมา
ถามว่าเราจะกล้าใช้พ่อเราไหม แต่คนไทยก็ใช้ในหลวงทรงงานหนักมาตลอดทั้งชีวิตประชนชีพของพระองค์ดูนะครับ
สัมผัสความเป็นไทยในประเทศไทย
บันไดขั้นที่หก นี่แหละครับเราทะเลาะกันเราเกี่ยงกันเราปล่อยให้คนจากช่วงสถาบันแล้ววันหนึ่ง รัชกาลที่เก้าก็ล้ม ถ้าในทหารถ้ามุนไม่ประคองไว้อะไรจะเกิดขึ้น กับในหลวงรัชกาลที่เก้าครับ ที่ทรงงานหนักเหนื่อยมาทั้งชีวิตแล้วต้องมาล้มเพราะคนไทย แล้วเราดูนะครับ พระองค์เปรียบเสมือนสมมุติเทพเทพโดยสมมุติลงมาจุติเมื่อเป็นมาเป็นต้นแบบของการทำความดีให้คนไทยได้ดู ทั้งประเทศ เป็นต้นแบบทั้งโลกให้คนทั้งโลกได้เดินตาม สมเด็จพระเทพ ท่านได้ตรัสไว้ว่า รัชกาลที่เก้าตรัสว่าพระองค์จะมีอายุอยู่หนึ่งร้อยยี่สิบปี หนึ่งร้อยยี่สิบปี แต่ด้วยความเครียดของพระองค์ทำให้เส้นเลือดในสมองแตกแล้วเดินไม่ได้ นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เลยต้องนั่งรถเข็นตลอด นี่คือในหลวงรัชกาลที่เก้าพระราชาผู้ทรงธรรมของเรา เวลาเราทุกคนเวลาเข้าเฝ้าในหลวงเนี่ยทำไมเราเกิดปีติครับเพราะเราสัมผัสความบริสุทธิ์ของพระองค์ได้จิตอันบริสุทธิ์ของเราสัมผัสความบริสุทธิ์ของพระองค์ได้ นี่แหละพระผู้บริสุทธิ์ ดูนะครับ เวลาเราเข้าเฝ้าเราไปกราบเกจิอาจารย์ทำไมเราน้ำตาไหล เพราะเราสัมผัสความบริสุทธิ์ของเกจิอาจารย์เหล่านั้นได้ ทำไมคนไทยเวลาเข้าเฝ้าในหลวงทำไมเราถึงน้ำตาไหลทำไมถึงร้องไห้ เพราะจิตอันบริสุทธิ์ของเราเทิดทูนพระองค์และสัมผัสความบริสุทธิ์ของพระองค์ได้ น้ำตาไหลออกมา น้ำตาแห่งความปิติน้ำตาแห่งความบริสุทธิ์ที่หลั่งไหลออกมา ลองดูนะ ท่านอยู่ที่ศิริราช เราดูครับเวลาคนเข้าเฝ้าเยอะๆแยะๆไม่มีแรงแล้วนะแต่เห็นคนเข้าเฝ้าอดไม่ได้ยกพระหัตถ์ขึ้นนะมือยังสั่นเลยแต่พระองค์รู้ว่าการยกพระหัตถ์ขึ้นจะทำให้คนไทยมีกำลังใจอยากให้กำลังใจเราทั้งทั้งที่พระองค์ก็ไม่มีแรงแล้ว นี่คือในหลวงของเรา ตอนช่วงท้ายของพระชนชีพประสาทซีกขวาเสียครับนั่งเอียงไปแถบนั่งที่ไหนก็ได้ลองสังเกตดูประสาทซีกขวาเสีย วันขึ้นครองราชย์ปฐมบรมราชโองการพระองค์ตรัสว่าเราจะครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแก่มหาชนชาวสยาม วันปีใหม่เตือนสติคนไทยรู้รักสามัคคีกันรักกันจริงๆสตินะสามัคคีกันจริงๆนะเอาเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้นะอยู่กันให้พอดีนะเราถึงจะมีความสุขพระองค์สอนมาตลอดแล้วเราปฏิบัติตามอะไรบ้างที่พระองค์สอนไว้ แม้แต่สุนัขคุณทองแดงคุณทองหลางยังให้รอยยิ้มกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เราเป็นมนุษย์เราจะทำอะไรเพื่อพระองค์ได้บ้างครับ ใครทำงานถวายในหลวงรัชกาลที่เก้าจะรู้ว่า องค์ทรงงานหนักไว้ขนาดไหน อาจารย์เฉลิมชัยอาจารย์เฉลิมชัยนะครับ นะที่สร้างวัดร่องขุ่น ลองดูนะครับว่า เล่าให้ฟังว่า ท่านเขียนพระมหาชนกแล้วเอางานพระมหาชนกไปส่งถวายในหลวงรัชกาลที่เก้าในหลวงรัชกาลที่เก้าตรวจงานทั้งคืนไม่ได้นอนทั้งคืนนะครับรุ่งเช้าขับรถมาเองแล้วเอางานชิ้นนั้นมามอบให้อาจารย์เฉลิมชัย อาจารย์เฉลิมชัยเล่าให้ฟังพระเจ้าแผ่นดินตรวจงานให้ทั้งคืนแล้วขับรถมาเองนะครับมาที่บ้านอาจารย์เฉลิมชัยจริงไหมลองฟังดู
เราไม่เคยคิดเลยว่าพระเจ้าอยู่หัวขับรถมาเอง แล้วหอบงานปึ้งใหญ่ มาด้วยตัวเอง แล้วก็มาวางแล้วบอกว่า เราไม่ได้นอนทั้งคืนเลยนะเนี่ยไม่ได้นอนทั้งคืนเลย ทรงตรวจอย่างละเอียดเป็นความยิ่งใหญ่เหลือเกินเลย คือพระมหากษัตริย์ที่ ที่ทุ่มเทกับทุกอย่างอย่างละเอียดอย่าง ละเอียดทุกอย่าง แล้วทุ่มเทมากๆเลย นั่นแหละคือที่มาและเหตุ ที่ทำให้ผมเนี่ย ต้องถวายชีวิตตัวเอง ถวายชีวิตตัวเองตั้งใจวันนั้นเลยว่า เสร็จพระมหาชนก กูจะกลับบ้าน กูจะกลับบ้านแล้วกูจะมาทำ กูจะทำสิ่งที่ พระองค์ท่านปรารถนา สร้างไว้ จนวันตาย ทุ่มเท ทำศิลปะที่ยิ่งใหญ่ประจำรัชกาลของท่าน กูตาย ทุ่มเท ทำจนวันตาย นี่คือสิ่งที่เป็นแรงบันดาลใจที่สุดตั้งแต่ผมเด็ก
อาจารย์เฉลิมชัยสร้างวัดร่องขุ่นถวายรัชกาลที่เก้า ด้วยใจ ท่านอยากให้บอกว่า ท่านไม่ต้องการให้คนเสียใจแต่อยากให้ความรักความสามัคคีเนี่ยมันอยู่กันนานๆได้ไหม ให้รักกันแบบนี้ได้ไหมนานๆท่านบอกว่าท่านมีชีวิตอยู่แล้วเป็นประโยชน์ท่านก็อยู่ ถ้าอยู่แล้วไม่มีประโยชน์ท่านก็ไม่อยู่ ถึงแม้ท่านไม่อยู่ก็ตามท่านบอกตอนที่มีพระชนชีพอยู่อาจจะยังเข้าถึงประชาชนไม่ได้ แต่หลังจากที่พระองค์ดับนะสวรรคตแล้วพอวิญญาณออกจากร่างแล้วท่านเข้าถึงคนของท่านได้มากกว่าตอนที่ยังมีพระชนชีพอยู่ เพราะฉะนั้นในขณะที่ผมบรรยายที่นี่ มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ ในหลวงรัชกาลที่เก้า ก็อยู่ในห้องนี้ครับ ถ้าลองทำดีๆท่านสัมผัสได้ ว่าพระองค์อยู่ที่นี่ และเห็นการปฏิบัติของพระคุณเจ้าทุกๆรูปแน่นอนที่สุด ท่านบอกว่าเศรษฐกิจพอเพียงที่เราสอนไว้ให้เอาไปใช้เถิด แล้วทุกคนจะมีความสุข ถ้าใครเอาเศรษฐกิจพอเพียงของพระองค์ไปใช้จริงๆนะ ไม่ว่าโควิดจะมาสักเท่าไหร่ก็อยู่ได้ และอยู่อย่างมีความสุขและเศรษฐกิจที่ท่านสอนไว้เป็นเศรษฐกิจแห่งอนาคต โลกจะรอดจากการหายนะถ้าเอาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่เก้า ที่ทรงสอนไว้เอาไปใช้ได้จริงๆใครก็ตาม ที่ปฏิบัติตามที่พระองค์สอน ตามเสด็จพระองค์จะรู้เรามาฟังดูครับ ผู้ว่าราชการจังหวัดพังงากล่าวคำถวายอะไร กล่าวว่าอย่างไรลองมาดูครับ คนที่ทำงานตามเสด็จจะรู้สึก
ทรงเสด็จสู่สวรรคาลัยแล้ว ดังดวงแก้วแสงเทียนดับแขไข น้ำตาท่วมทั่วลาสุดอาลัย ภูในพ่อหลวงภูมิพล กราบพระบาทผู้นำธรรมิกราช ขอทุกชาติได้เกิดมาเป็นข้าเบื้อง ส่งล้นเกล้าเจ้าสยามนามประเทือง สู่แมนเมืองแดนสวรรค์ชั้นปรมินทร์ ข้าพุทธเจ้านายภัคพงษ์ทวิพัฒน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดพังงา และเหล่าประสบนิกรชาวจังหวัดพังงา
ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ครับ หมอกล้องเป็นหมอตามเสด็จเป็นหมอทหาร ไปที่จังหวัดเพชรบุรีบอกว่าจังหวัดเพชรบุรีเนี่ยจังหวัดเล็กๆขับรถไปออกหน่วยเชื่อไหมครับสองเชื่อไหมครับสองชั่วโมงยังไม่ถึงหมู่บ้านเลยครับ สองชั่วโมงไม่ถึงหมู่บ้านบนเลยครับเดินต่ออีกสี่กิโล เดินไปก็วนไปเดินไปก็วนไป แล้วในทหารถามว่าเหนื่อยไหมหมอถามได้ว่าเหนื่อยไหม รู้ไหมว่ามีที่เนี่ยตอนนั้นลำบากกว่านี้นะมีคนคนหนึ่งเขาเดินเหมือนหมอเนี่ย แต่เขาไม่เคยบ่นเลยสักคำนึงนะ ใครล่ะลองดูดิใคร เรามาดูคำตอบของหมอกล้อง นะหมอวัยรุ่น นะครับฟังเพลงไปด้วย จะไปออกหน่วยที่จังหวัดเพชรบุรี ไปกลางทาง รถติดลมครับลงจากรถ
ไหนอะหมู่บ้าน
ต้องเดินเท้าไปอีกสี่กิโลครับหมอ
ฮะ สี่กิโล
เดินอีกสี่กิโล เดินก็เดินนะ ไม่มีอารมณ์นะจะมารักษาคนไข้เนี่ยต้องเดินอีกสี่กิโล
เมื่อไหร่จะถึงเนี่ย
เมื่อไรถึง
ไม่ไกลแล้วหมอ
เดินข้ามลำธาร
ไหวไหมหมอ
นะ ถามได้ เอานะครับ รองเท้าแหกแล้วเดิน ลงนะครับ ไม่พอใจ อ่ะลุกหมอ
เหนื่อยไหมหมอ
ถามได้คุณเหนื่อยไหม
ทางที่เรามาวันนี้ดีขึ้นแล้วนะ เมื่อก่อนเนี่ย ทางแย่กว่านี้เยอะเลย แต่หมอรู้ไหม มีคนหนึ่งเคยเดินขึ้นมาบนนี้โดยไม่บ่นสักคำ
เออ
ใครอะครับ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ในหลวงเคยมาที่นี่แล้ว ไม่บ่นแม้แต่คำเดียว คุณไปพบเลยเชิญหมอกล้องไปออกรายการลองฟังดูนะครับเปิดใจหมอกล้องรู้สึกยังไงครับคุณได้พบถามลองฟังก็ดูนะครับทำไมพระองค์ต้องมาทำงานเหนื่อย
ก็เดินไปโอ้โหทางเป็นลูกรังเลยครับไม่ไม่ไม่อาจจะไม่ใช่ลูกรังทั้งหมดเป็นบางช่วงบางช่วงก็เป็นดินเป็นเลนเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็คือเป็นป่าครับ
อืม อ่า อ่า
ขึ้นเขาอะครับอาต่อยอีกไม่ประมาณเกือบเกือบชั่วโมงได้อ่ะบ่น
อ่า อ่าบ่นแล้วฮะเริ่มบ่นแล้ว
บ่น แล้วก็ไม่ถึงสักทีร้อนก็ร้อนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าอ่าอ่า
ทำไมถึงมาไกลขนาดนี้
อ่า
แล้วจะมีคนไข้เหรอ
อ่าอ่า
แล้วอาบน้ำเป็นยังไงนอนกันยังไงไม่ไม่โอเคเราเคยเราเคยฝึกทหารมาเรารับได้แต่ขอบ่นหน่อยเหนื่อยไหมเหนื่อยแต่ไม่ได้เหนื่อยมากหรอกแต่บ่นหน่อย
อ่า อ่า โอเค อ่า อ่า
จนมีคนรำคาญเขาบอกว่าเหนื่อยไหมหมอโอ้เหนื่อยดิครับ
เออ เออ
เหนื่อยยังไงล่ะครับเขาบอกว่าหมอรู้ไหมว่าทางที่หมอมาวันนี้ดีแล้ว
เออ
อืม
นี่ดี
โอ้โห
โอ้
อารมณ์ไหนเลยพี่อ่าผมยังเรียกว่าดีดีแล้วดียังไงเราไปอย่างนี้อย่างนี้เขาก็บอกว่าหมอรู้ไหมว่าเมื่อสิบกว่าปีก่อนน่ะหรืออาจจะมากกว่านั้นเนี่ยนะครับทางมันไม่ได้เป็นแบบนี้ทางมันแย่กว่านี้แล้วหมอลองเอามองมองภาพกลับไปแล้วกันว่านี่คือมีการพัฒนาแล้วเรายังเหนื่อยขนาดมีเคยมีเคยมีคนมาก่อนหมอนะ
เออ นี่ว่าดีแล้ว อืม
แล้วไม่บ่นสักคำไม่มีคำบ่นเลย
อืม
จริงเหรอ
อืม
ใครก็ตั้งใจเขาอยากรู้แล้วว่าเป็นใครเขาก็บอกว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไงแต่คำถามถามคือคำถามยิงมาว่า
อะไร
หนึ่งจะลำบากขนาดไหนแล้วแต่คำถามที่เด็ดที่สุดเนี่ยที่ที่ที่ผมถามถามกับตัวเองแล้วผมก็พยายามหาคำตอบแล้วภายหลังผมคิดว่าผมณวันนี้ผมคิดว่าผมได้คำตอบ
เออ
ก็คือท่านจะลำบากทำไมถ้ามันไกลมันลำบากขนาดนี้ท่านจะลำบากทำไมเพราะว่าพระองค์ท่านไม่จำเป็นต้องลงมาทำเองก็ได้ผมว่าณวันนี้ผมได้คำตอบ
มันคือ
เพราะท่านรักประชาชนนะครับ
ในหลวงรักประชาชนครับ